ครับวันนี้มาพบกับกายอีซูซุกันนะครับเดี๋ยวนี้กายจะพามาชมเจ้าคันนี้ Spacecab 1.9S แต่งสวยๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างไปนี่นะครับคันนี้จะเป็น Spacecab 1.9S 2022 ยังไม่เป็น SDA นะครับคันนี้ ภายนอก เหมือนคลิปก่อนๆเลย แต่ว่าตัวล้อตัวนี้จะเป็น Ce28 พร้อมกับยาง 245 45 ข้างหน้าออฟ9ครึ่งข้างหลังออฟ10ครึ่ง คันนี้โหลดหน้า2หลัง3นี่สเต็ปพื้นฐานเลยหน้า2หลัง3นี่มาดูที่ล้อหลัง Ce28 เหมือนกันยาง275 40ซูแม็ก นี่ดูล้อหลังโหลดหลัง3นิ้ว มาดูว่ามันล้นแค่ไหนนะครับนี่ ล้นนิดเดียวล้นแค่แก้มนี่ถ้าเป็น SDA จะมี ตรงนี้ กล้องถอย คันนี้ลูกค้าแนวซิ่งไม่ใส่กระบะ liner ลูกค้าน่าจะไปติดฟิล์มใสแน่เลยคันนี้ ล็อกแต่ข้างในก็เหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์พื้นฐาน นี่ สีขาวก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าท่านไหนสนใจการตกแต่งแบบนี้หรือว่าแบบอื่นสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กายหน่อยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย